นายหนูนุ้ยก็กราบ นมัสการอาจารย์ครับเจริญเจริญลูกนายหนูนุ้ยครับ เอ่อผมนายเต็งก็กราบนมัสการอาจารย์ครับ พินโยพินโยลูกเออนายเต็งครับ แย่ก็น่าได้ปลดลูกติดอย่างไรไม่เหมือนกัน นี่จะแดงเห็นว่ารักลูกติดไม่เต่ากัน แล้วนายแกรักลูกติดไม่เต่าเพื่อให้ปอนอย่างไรไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนเพื่อให้กล้องมึงกับเจ้าใจให้พินโยกล้องกูเบิกเจริญ มึงติดใจร้อยลาวอ่ะหนุ่ย ไอ้คำว่าเป็นโยกับคำว่าเจริญความหมายก็เคยมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป มันเหมือนกันตั้งเพไม่ต้องหน่อยออกหน่อยใจว่าจ้านี่รักโลกติดไม่เต่ากัน ปิญโยกับเจริญความหมายเดียวกันแล้วตายเหมือนเหมือนกันปรือมั่งอะพอแล้ว ไอ้เหมือนเหมือนกันปันปรือตาตัวหน้าว่าเจริญกับต้นต้องเริญตังแม็ก ตาตัวหน้าว่าปิญโยกับต้นต้องโยตังแม็ก ได้ที่ลังจานโยตังแม็กแหน่ไหม ต้นต้องโยตังเม็ดได้ จานโยตังอ่ะ จากมันเปรตกันคนเราไอ้หนุ่ยมึงอันมานี่คนที่นุกูยังไม่กล้าใจที่ ช่วยนุแกตนาจารย์วิบมึงตาจีบ้าจริงๆพี่นุ้ย ช่วยไอ้เจ๋งนุช่วยแกตนาจารย์วิบมึงไอ้อย่าไปกล้องมัน ไอ้เป็ดนี่ยังไม่กล้าใจที่โมนารงก็กล้าใจเร็ว โยตังเม็ดมึงลองก้าวเกียร์ลบล่างเลยนะ ไอ้นั่นก็เรียกว่ากำพวนถ้าเราแรงเราไม่แปลกครับกระจายอุบาทเลย อ๋อมึงนี่แรงเป็นกำพวนกูแรงเป็นตัวเดียวใจกูตามมามึงลองพวนเลยตามมาเลย มาเล่นนั่งบางกูมาเล่นนู่บางครั้ง ก็ประคุณ เจ้าภาพก็ประกาศเจ้าคุณ พี่น้องบางกูก็วังพี่น้องบางกังก็อู คืนนี้ที่มาเล่นั่งคืนนั่งที่มาเล่นี่ ก็ประคุณแม่ครัวก็ประครัวแม่คุณ ทำกับข้าวกินดีทำกับ กับข้าวก็กินร้อยไต มึงแรงไม่น่ากินเลยกับข้าวกินนี่ก็กับขี้กินดาวเลยดิ ต้มหมูก็กินร้อยต้ม ต้มหมูกินร้อย ลุงรงแกเป็นผู้จัดการส่วนประสิทธิภาพบริษัทประดิษฐ์กว่ากว่ากันน้อง พี่บ่าวแกชื่อว่าดำเนินผู้อำนวยการโรงเรียนที่จนคุณาท่าน เพราะฉะนั้นคอยไปต้มงานอื่นนะจริง งานนี้ถ้าจะนำจุกก็ได้กินแล้วปลาแป้วก็ทำร้อย อ่านเออ กูตามมึงมั่งตามมาเลยก่อนที่มาถึงงานการที่มาถึงงอน เวรานตัดผมวมรานตัดแปะบอกนายจังหวะบ้านายจังหวกเปิดอู้แล้วดูดีเปิด เปิดอู้แล้วดูดี ไม่ปักเปิดแล้วกูจอยตรงนี้แล้วล่อแล้ว ล่อแล้วเออ เอ็นนกเป็นล่าอ่านกเป็นเล่นเอ็นนกเก้าเอานกเก้นเอ็นนกรงว่าจุกอุกนกรงว่าจิน เอ็นกากินขี้มูเอ็นกูกิน ขี้ไอ้ยา แม่หนุ่ยมันต่ำลุดลบกว่าป้า พอแล้วหนึ่งกูบัดซี่ลุงอัดมึง เคยลุงอัดเนี่ยมาให้กำลังใจอยู่กลางลุงนั่งนี่ก็ตัวเป็นคนแรก คนแรกเลยคนแรกเลยที่มาเห็นนั่งเคยหนุ่ยแล้วนั่งไปเล่นงานแรกก็คืองานแก อ่างเออ เพราะฉะนั้นอะไรมึงตามหรือที่มั่งได้ได้ตามหรือที่มั่งหรือที่ผมตามจนมั่งตามมาเลยเห็นนกอินทรีอีอ้าย กูได้อาบัตกับโม่นี่จริง จากมันบากรันคนละคนแต่ละคนจัดมันกวนแต่อาจารย์อย่าเตียวไปตื้อ คนปันนหน่วยว่าไม่ใจไก่บายเต่าเดย ก็อย่าเต็งไอ้หนูหนุ่ย ไม่ใจไก่บายเต่าเดยคนกาดอุ่นมึงอันมานี่ก่อนเตี้ยหนุ่ย ฮะว่ามึง ว่างว่างไว้กันนี่ก็ตียิงอยู่อันมึงไม่รู้ก้าวตี ก็แกตียิงกู ฮะก็แกตียิงกูลุงยมละ เดี๋ยวใจแกลุงยมแกตียิงกู นี่แกเห็นว่ามึงเปื่อนกูแกแกกูมาเตือนมึง ลุงยมแกไปสร้างต้นยางแกทำยางได้ก้าวมึงไปหลักยางแกจริง แล้วลุงยมแกดีตายมึงไม่เห็นนะรับรอง แล้วมึงไปหลักยางแกจอยแกดีไม่แกดีแล้วมึงไปหลักก้องแกจอย มึงโทษกูไม่ได้เราแม่กูต้อนแรกเอียดเอียด ต้อนแรกกูเล็กๆแม่มึงต้อนปันพื้แม่กูต้อนวันหน่อยเออถ้ามึงปกคนดีมึงต้องอ่อยางหน่อยนะ ลุงยอมดีไหมแกดีเออกะกูเอาอืม จัดบ้ากัน ความบ้าก็มันแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องมีงานวัดก็จัดให้จกมวยตนาจารย์ลงกินเลย มีงานวัดจัดให้จกมวยหน่อยเราก็ขึ้นไปจกกัน ได้ยกจ้องลงจากเวทีกลับบ้านปน มึงลงจอยกูใจต่อยเป็นเด้ ต่อยไม่เป็นเลยไปต่อยตำเปรตกูต่อยด้วยความจำเป็น ปันปลื้อจำเป็นปลื้อคือปันนี้เตียงกูหลายกว่าง